5, 4, 3, 2, 1, go.
ลูโลโลปาแซยลีหอหอปาแซยลีทอลาทอลาลีลีลีสิโกลาแยเยฟูลูฟูลูหอลาฟูลูฟูลูซีลีซอลาซอลาลีเสลีซูลูซูลูปูทียาปูทียาปูทอยาปูทอยาอิติลียา อินชีลีลีสอขอคอนอลาอินชีอันแคลายสอขอคอขอคอเจกิลาเยสอขอนัมโมหอลาตัน ลาเยเยนัมโมอริยาคอลุติปิโสกันลายสอขอคองันเสือเกน มันตาลาตักคอยสอขอคอ หอลาตันนอตอลาเยเยนัมโมอริยาคอลุติปิโสกอลาเย ทีสะกอขอเยหมอ สะกอขอเยหมอคอเกียวมีเกียวเยมันสะพันลาควายีสุตันนอตันแซนัมเสกิลีตออีมงออีเย ลูกิตีสิกูลาเลงคอ ออนอลากินจีซีลีหมอฮออันซาเมสะคออทอเตา นะครับ ที่ต้องการที่จะเดินเวียนรอบนะครับ โดยเป็นการสวดมนต์นะฮะ ในส่วนของพิธีการต่างๆนะฮะ นะครับสาธุชนที่เคารพครับ เดินต่อๆกันไปเลยนะฮะ
นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานในพิธีทั้งสองท่าน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านชุติเดช มีจันทร์นะครับ ท่านนายกสมาคม
ขึ้นมาได้ขึ้นมา
นะครับ
เอาลงไปเลย.
阿弥陀佛，荣耀个变色，观天弥陀佛，爱将了自然的地高自的螃蟹，我在公东国连结会，那么连着结，拜拜不在那么在那么连结会。用一支公天我言在，我当一公开呀公啊成不当。สาธุชนนะครับที่จะวางดอกไม้จันทร์ก็ขอให้วางอยู่ที่ 阿弥陀佛，灵音的相我灵不当论，白奥万金佛祖弥南无定经自在，观众法佛祖一法菩萨众言不尽，自言法有。灵定弥来，南无西方耶佛自在大智大地阿弥陀。南无弥陀佛，南无弥陀。南无弥陀佛，南无弥陀，南无弥陀佛，南无弥陀。
ปุยนะโมอามิทอปุยนะโมอามิทอ ปุยนะโมอามิทอ ปุยนะโมอามิทอ ปุ
อย่าลืมครับดอกไม้จันทร์นะครับ จะมีถาดที่วางอยู่หน้ากระถางธูปให้ทุกท่านวางนะครับ สาธุชนนะครับ
เราจึงได้น้อยมาดูกัน ที่ผมบอกว่า มันเป็นมหากุศลก็ตรงนี้นะครับ ตรงที่เราได้เผาศพครั้งเดียว เป็นพันๆศพ มันจะแตกต่างกับงานศพ ทั่วๆไป นี่นะครับคืองานมหากุศล ไม่มีงานไหนนะครับที่จะเผาศพเป็นพันๆศพขณะนี้เริ่มแล้วกำลังเริ่มนะครับ
นะครับสำหรับ ท่านที่มีดอกไม้จันทน์ก็
อันนี้ก็จะ ประกอบพิธี
ขึ้นไปวางได้นะฮะแต่ท่านที่ไม่มีนะครับดอกไม้จันทน์ก็ ยกมือนะครับขอความปลอดภัยเป็นสิริมงคลกับตัวท่านและครอบครัวของท่านนะครับ
ไป ครับเริ่มแล้วครับ
ญาติโยมก็เป็นพิธีกรรมต่อเนื่องนะฮะ
ครับตอนนี้เริ่มแล้วครับ เตาชาย ครับเตียงกับคุง
นะครับญาติโยมนะฮะรวมทั้งเด็กชายเด็กหญิง
ครับ ในป้ายนี้เขาเขียนว่า
ก็จะได้ไปอยู่
เตียงคุงแลหิ้วหวยหวย
เป็น สัมปรายภพที่ดีงามต่อไปนะฮะ
ตายเตียง เตียงคุงแลหิ้ว
บุตรหลานก็เป็นพระสงฆ์นะครับ
หวยหวยตายเตียง
น้อมส่งดวงวิญญาณนะฮะที่ได้
ไม่ผิดหรอกครับ ครับเริ่มแล้วนะครับตอนนี้เริ่มแล้ว
ส่วนพิธีการต่างๆเริ่มมาตั้งแต่1 ธันวาคมและก็ปิดกราบเมื่อวันที่
นะครับ
15 ธันวาคมนะครับ ได้ไปอัญเชิญน้ำทิพย์
เวลามา
มา
มือเปล่ากลับก็เปล่า
ชำระร่างกาย ให้
ร่างของเราและหน้าตาพัง
สวยงามผุดผ่องเป็นยองใยนะฮะ
เลือดเนื้อไม่คงไว้ได้กลายเป็นหิน
เพราะฉะนั้นบุตรหลานที่ได้ทำบุญกุศลต่อดวงวิญญาณดังกล่าวนี้นั้น
จะเพิ่มพูนเงินทองไว้ไว้ มากมายก่ายกองนับล้าน
ท่านก็จะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ลาภ เนื้อตัวถาวรไม่
สิ่งที่ฟังนะครับทุกๆท่าน ทุกๆคนนะครับที่ได้ร่วมในพิธี
ความตายภายใน
ตั้งแต่เช้าของวันนี้นะครับและหรือที่ไม่ได้มาอยู่ทางบ้านแต่ส่งใจมาถึงทุกขั้นตอนนะฮะ
ทานภาวนาอย่างไร ได้ ไว้ตรง
ท่านดูควันดีครับท่านดูควันนะครับเป็น กลวยพุ่งขึ้นสู่บนท้องฟ้านะครับเป็นนิมิตหมายอันดีที่ นำสิ่งที่ประเสริฐนะครับสู่เบื้องบนสวรรค์
ที่เห็นอยู่นี่ครับอันนี้คือของจริง
ต้องกราบขอบพระคุณนะครับตั้งแต่ท่านประธานในพิธีทั้งสองท่าน
เป็นธรรมดานะครับ ตายกับเกิดมันเป็นของคู่กัน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านพุทธิเดชมีจันทร์
ฉะนั้น เราก็ไม่ต้องไปกลัวมัน
ท่านนายกสมาคมชายและหญิง นะครับค่อยๆวางนะครับ ดอกไม้จันทร์กันนะฮะ นายหนุ่ยมาเก็บแมลงไฟ ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านชุติเดชมีจันทร์ได้ให้เกียรติบันทึกภาพบริเวณด้านหน้าด้วยครับ นะครับ คุณกิติศักดิ์ท่านผู้ว่ายังอยู่ไหมครับ
เก็บไปเป็นที่ระลึกเลย เพื่อเป็นตัวแทนมาร่วมบุญกันฮะเนี่ย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาเท่าที่มีอยู่นะครับบันทึกภาพนะครับทุกท่านใครต้องการบันทึกภาพเรียนเชิญนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ว่าได้ให้เกียรตินะครับยังใส่ชุดอ้ออยู่เลย รวมกับทั้งท่านเกียงฤทธิ์ด้วยนะครับ ทุกท่านเข้ามาคณะสวดมนต์เข้ามานะครับ มาเลยนะครับมาเลยนะฮะ สุภาพสตรีนั่งได้นะครับนั่งได้นะฮะตามอัธยาศัย นะครับ ของภรรยาคุณสมบัติเข้ามา เจ๊เข้ามาเลยนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ใครสวมแมสถอดนิดนึงนะครับจะได้เป็น นะครับจะได้เห็นชัดนะครับได้เห็นชัด เฮียจากร้อยเอ็ดเข้ามาเลยร้อยเอ็ดเข้ามาครับผม หายากนะภาพประวัติศาสตร์นี่หายากนะครับ ได้ครับได้ครับออกมาเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้สื่อมวลชนก็ดีนะครับช่างภาพก็ดีนะฮะ ภาพนี้ไม่ได้จำลองขึ้นมาง่ายๆนะฮะ นะครับ แถวหลังแถวหลังนะครับ จะนับอีกครั้งหนึ่งนะครับ 3 2 1แป๊บซี่ โอเคต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีทั้งสองท่านนะครับท่านจุติเดชมีจันทร์และก็คุณเกียงฤทธิ์สุขเจริญศิลป์ ผู้ว่า กราบขอบพระคุณครับ